อาหารทะเลไทยได้รับการยอมรับไปทั่วโลกว่ารสชาติและคุณภาพดีจริง พูดถึงอาหารทะเลเนี่ยจำพวกกุ้งหอยปูปลา วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องปูครับท่านผู้ชมครับพูดถึงปูม้าเนี่ยหลายท่านคงแอบนึกถึงรสชาติของน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะครับปูม้าที่เรานิยมบริโภคภายในประเทศกันมาก หลายท่านหรือว่าบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าปูม้าของบ้านเราเนี่ยเรียกว่าน้อยจนแทบไม่สามารถบริโภคเพียงพอต้องนำเข้าจากต่างประเทศ เช่นอินโดนีเซีย นะครับผมมีโอกาสเดินทางไปยังจังหวัดตราด ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำนะครับทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลที่เยอะที่สุดเนี่ยและไปเจอแนวคิดที่เขาเรียกว่าธนาคารปู พูดถึงธนาคารปูนะครับสิ่งแรกที่เราคิดก็คือการนำสิ่งของไปฝากแล้วก็ได้รับดอกเบี้ย ทีนี้ธนาคารปูเนี่ยแนวคิดจะเป็นยังไง ฝากอะไรแล้วก็ดอกเบี้ยเป็นอะไร ติดตามชมกันครับ อาชีพการประมงเนี่ยต้องเรียกว่าอยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างช้านาน เนื่องจากภูมิประเทศของประเทศไทยเนี่ยเรามีชายฝั่งทะเลที่ยาวเหยียด แล้วก็ทางภาคตะวันออกที่ตำบลไม้รูดแห่งนี้ต้องถือว่าเป็นชุมชนประมงชายฝั่ง นะที่มีการจับปลาแบบพื้นบ้านเนี่ยเป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดตราด ท้องน้ำอนุดมสมบูรณ์นะทำให้วิถีชีวิตของชุมชนนี้เนี่ยแทบจะไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังมีเรือจับปูจับปลาจับหอยนะครับที่เข้าออกทั้งตอนเช้าและกลับมาตอนเย็นเนี่ยเต็มไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด ไม่กี่ปีให้หลังนะครับนับได้ไม่เกิน10 ปีนะครับเกิดภาวะการลดลงของสัตว์น้ำ ที่เคยอุดมสมบูรณ์นะครับในท้องทะเลตราดเนี่ยก็จากภาวะแล้วก็สาเหตุหลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นภาวะจากธรรมชาติ ภัยธรรมชาตินะครับแล้วก็ภาวะโลกร้อนนะครับหรือว่า อุทกภัยทั้งหลายนะฮะทำให้ปริมาณสัตว์น้ำลดลง รวมไปถึงภัยที่เรียกว่ามาจากน้ำมือมนุษย์ด้วยกันนะดังนั้นชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยในชุมชนนี้ก็เริ่มมีการตระหนักถึงการอนุรักษ์ พูดถึงการอนุรักษ์เนี่ยสามารถทำกันได้ หลายวิธีด้วยกันนะครับอาจจะเป็นวิธีที่ห้ามจับสัตว์น้ำนะครับในบางฤดู หรือว่าให้ลดการจับสัตว์น้ำลงนะฮะซึ่งหลายๆทางเนี่ยชุมชนบ้านแม่รูดได้ทำแต่มีโครงการหนึ่งที่เรียกว่าน่ารักมากนะครับทำให้ผมและทีมงานเนี่ยต้องเดินทางมาที่ตำบลไม้รูดแห่งนี้ โครงการที่ว่านี้ก็คือธนาคารปูครับ ผมอยากรู้เหลือเกินว่าธนาคารปูเนี่ยเมื่อนำปูมาฝากแล้วดอกเบี้ยเนี่ยทางธนาคารเขาจะจ่ายเป็นปูหรือจ่ายเป็นเงิน ดังนั้นวันนี้ผมมาที่นี่ครับ ผมยืนรออยู่ที่ท่าเรือเพื่อต้องการเกาะติดสถานการณ์นะครับเราจะดูว่าเรือชาวประมงที่นำปูเข้ามาเนี่ยเพื่อจะเข้ามาสู่โครงการธนาคารปูเนี่ยเขาจะเอาปูไข่ที่มันล้นออกมานอกกระดองตัวผมโดยส่วนตัวยังไม่เคยเห็นผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยยังนึกภาพไม่ออกนะครับว่าเขาจะเอาส่วนไหนของปูมาดังนั้นเนี่ยวันนี้มีโอกาสดีมาพบกับเจ้าของโครงการนะครับที่เป็นคนท้องถิ่นแล้วก็ท่านเป็นนายกอบต.ที่บ้านไม้รูดนะครับต้องเรียกว่าชาวบ้านที่นี่เรียกว่านายกต้อยนะครับเรียกว่าพ่อกำนันที่เรียกพ่อกำนันนี่เพราะเป็นพ่อของกำนันจริงๆที่นี่นะครับนายกต้อยสวัสดีครับ
ครับ
นายกต้อยครับนี่ปูกำลังขึ้นสดๆเลยฮะ
ก็ใช่ฮะนี่ปูมาจากทะเลเลย
ผม ครับ ผมมองว่าผมมายืนตรงนี้เนี่ยเห็นบรรยากาศแล้วก็มันจะมีความอุดมสมบูรณ์ของพวกปลาหลายชนิดปลากระบอกเนี่ย
ครับ
ซึ่งท้องน้ำอื่นเนี่ยคงจับกันหมดละ
ฮะ
ที่นี่ยังมีอยู่แต่นายกกำลังกังวลว่ามันจะลดน้อยลง
ถูกต้องฮะ
ถึงมีโครงการนี้ขึ้นมา
ใช่
ฮะ
ที่นี่มีเอกลักษณ์อยู่อันหนึ่งคือเป็นคลองเดียว
ครับ
ที่ยังมีสภาพน้ำที่สมบูรณ์
ครับ
ที่สะอาด สาเหตุเพราะว่าตั้งแต่เดิมประมาณ 20 ปีแล้ว
ครับ
เราห้ามเลี้ยงกุ้ง
อืมครับผม
เพราะนั้นการเลี้ยงกุ้งซึ่งต้องใช้พื้นที่ทางชายขอบของคลองก็ส่วนหนึ่งจะต้อง ถูกทำลายป่าชายเลนเนี่ย
ครับ
มันเราห้ามตรงนี้
อืม
มันคลองนี้จึงมีสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็น้ำค่อนข้างสะอาด
อืม
อันนี้นี่เป็นเอกลักษณ์ของคลองไม้รูด
ครับสัญญาณอันไหนที่นายกมองว่าเราจะต้องมาอนุรักษ์เรื่องปูไข่อะไรแล้วฮะ
เมื่อสักประมาณ 4-5 ปีมาแล้วเนี่ย
ครับ
เราเริ่มคำนึงเพราะว่าชาวประมงที่ออกทำการประมงทุกวันเนี่ย
ฮะ
จะทราบดีโดยสัญชาตญาณของเขาเนี่ย
ครับ
ทรัพยากรที่ไปทำการประมงมาในแต่ละปีเนี่ยจะลดน้อยลงเรื่อยๆนะน้อยลงครับถูกต้อง
ฮะ จำนวนปริมาณสัตว์น้ำที่จับได้เนี่ย ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งเป็นปูเป็นปลาเป็นปลาหมึกจะน้อยลง
อืมฮะ
เราก็พยายามหาทางว่า เราจะทำยังไงให้เพิ่มทรัพยากรให้ได้
ครับ
ก็มาเริ่มจับปูม้าเป็นประเด็นแรก
ครับ
เพราะนั้นปูม้าที่นี่จึงเกิดธนาคารปูเมื่อประมาณ2
ฮะ
ปีมาแล้ว
นายกมองว่าสาเหตุหลักที่ปริมาณสัตว์น้ำลดน้อยลงเนี่ยมันจากธรรมชาติหรือน้ำมือมนุษย์ด้วยกัน
โดยหลักต้องเป็นมนุษย์เพราะว่า
ครับ
จำนวนประชากรของชาวประมงเนี่ยเพิ่มขึ้น
ชุมชนเรานี่ขยายขึ้น
ในขณะที่พื้นที่ทำการประมงมันอยู่ตายตัวไม่เพิ่ม
อืมครับ
แล้วการจับมากขึ้น
ฮะ
ประกอบกับทางด้านการตลาดมีความต้องการกับ มีความต้องการปูเนี่ยเป็นจำนวนมาก
ครับ อุปสงค์อุปทานที่ไม่เท่ากันครับ
ถูกต้องใช่ใช่ นี่เป็นสาเหตุหลักเลย
เราก็เลยหันมาเรื่องปูไข่ก่อน
ครับ
นะฮะทีนี้ปูไข่เนี่ยอยู่ๆไปบอกชาวบ้านว่าใครเจอปูไข่ลักษณะไหนถึงจะเอามาฝากได้คือต้องดูปูยังไงถึงจะเอามาเข้าธนาคารเราได้ฮะ
ปู
ครับ
เราเรียนรู้จากธรรมชาติอยู่แล้วประมงจะทราบดีอยู่แล้วว่าปูที่เขาจะผลิตลูกเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องมีไข่ออกมานอกกระดอง
คือมัน
ปู มีไข่ในกระดองกับนอกกระดอง
ล้นออกมาใช่ไหมฮะ ครับ
ไข่นอกกระดองคือพร้อมที่จะเป็นตัว แต่ข้างในคือมันจะมีไข่อยู่ภายในเท่านั้นเอง
อ๋อดังนั้นผม
นี่ธรรมชาติมัน
หมายถึงว่าโดยธรรมชาติเนี่ยพอปูเริ่มมีไข่มันอยู่ข้างในก่อน
อยู่ข้างในฮะ
แต่พอมันพร้อมออกมาเนี่ยมันจะล้นออกมาข้างนอกเอง
ใช่ใช่
อืม
จะเป็นลักษณะที่เห็นชัดเจน
ครับ ดังนั้นพอชาวประมงจับปูที่มันมีไข่ล้นออกมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
ต้องประมาณไหนไซส์ไหนหรือดูสังเกตยังไงว่าต้องเอาเข้าธนาคารแล้ว
ขอให้มีไข่เราเอาได้หมด
ครับ
หมายถึงไข่นอกกระดองนะฮะ
ฮะ ครับ
ขอให้มีไข่นอกกระดองเราได้หมด
ฮะ
ทีนี้ไข่นอกกระดองเนี่ยมันก็จะมีอยู่4ประเภท
ครับ
ซึ่งจะแบ่งเป็นสี
อืม
ประเภทหนึ่งสีเหลือง
ครับ
นะฮะประเภทสองสี เทา
ครับ
ประเภทสามสีน้ำตาล
ฮะ
ประเภทสี่สีดำ ใน4ประเภทเนี่ย สีเหลืองจะใช้เวลาประมาณ7วันถึงจะออกเป็นตัว
อืมครับ
ถ้าสีเทาประมาณ5วัน
ครับ ฮะ
สีน้ำตาลประมาณ3วันแต่ถ้าสีดำวันเดียว
สีดำนี่อีกวันหนึ่งนี่ออกเป็นตัวได้เลยฮะ
อีกวันนี้ออกเป็นตัวแล้วครับอันนี้คือธรรมชาติของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จับประเด็นว่าถ้าอย่างนั้นเราเอาสีดำมาก่อน
แล้ว ครับ
มันสีดำมาแต่ละวันเนี่ยธนาคารปูก็จะรับแต่ละวันแล้ววันรุ่งขึ้น ก็จะออกเป็นตัวแล้วเราก็ปล่อยสู่ธรรมชาติ
แล้วทำไมเราไม่รับสีแดงสีเทาในเมื่อมันจะทำให้ปริมาณมันมากขึ้น
มันใช้เวลาเลี้ยงอย่างสีส้มใน7วัน
ครับ
พอ7วันเนี่ยปัญหาของการเลี้ยงคือ
ฮะ
1เราต้องให้อาหาร
ครับ
พอให้อาหารปั๊บเนี่ย อาหารที่เราให้ไปในภาชนะที่ใส่ปู
ครับ
มันจะทำให้น้ำเสีย เป็นประเด็นหลัก
การดูแลรักษายากขึ้น
ใช่การดูแลยากขึ้น
ครับ
แล้วก็โดยธรรมชาติเนี่ยปริมาณปูที่เป็นออกคืนปูไข่เนี่ยมากอยู่แล้วเฉพาะสีดำถ้าเราทำได้ทุกตัวเนี่ย
ฮะ ครับ
ปริมาณเหลือเฟือเลย
เหลือเฟือยังไงครับปูตัวหนึ่งเนี่ยไข่ออกมาเป็นตัวเท่าไหร่
ปูหนึ่งเนี่ยสามารถผลิตไข่ได้200,000 ถึง 2 ล้านตัว
โอ้โหถือว่าเยอะ
หนึ่งตัวนะฮะ
ถือว่าเยอะ
ขึ้นอยู่กับขนาดของปู
ฮะ
ยิ่งปูที่มีไซส์ใหญ่จะให้ปริมาณลูกมาก
ครับ ฮะ
ครับเพราะฉะนั้น 200,000 ถึง 2 ล้านตัวเนี่ยเราพยายาม ถ้าทำอย่างไรให้ ผลิตได้ตัวหนึ่งสักโดยเฉลี่ยสัก100ตัวเนี่ยเราพอแล้วล่ะ
ครับ ที่ให้เหลือรอด100 ตัวเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่นะถูกต้อง
งั้นแสดงว่าเอาเฉพาะสีดำอย่างเดียวเนี่ยนายกก็มองว่ามันเหลือเฟือละ
ครับ เหลือเฟือแล้ว
เหลือเฟือสำหรับชุมชนเราใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วก็จากนั้นพอเราเอามาอนุบาลหรือว่าเขาเรียกว่ามาเขี่ยไข่ออกใช่ไหมฮะปูสีดำเนี่ยและจากนั้นเนี่ยวันรุ่งขึ้นพอมันออกเป็นตัวเราทำไงต่อฮะ
พอเป็นตัวแล้วเนี่ยส่วนของตัวปูเนี่ยก็ไปเป็นสัตว์เศรษฐกิจได้เลย
ครับ ขายคืนชาวประมงไหม
ส่วน ขายคืนได้ครับขายคืน
โดยให้ราคายังไงฮะหรือว่า
พ่อค้าเขาซื้อราคาปกติ
อ๋อครับตามราคาตลาดตามราคาตลาดครับ
ไม่ได้แยก ราคาตลาดเลย ส่วนไข่ที่ออกมามันก็จะเป็นตัวเล็กๆที่จะมองเห็นได้ชัดเจน
ครับ ฮะ
อันนี้เราจะปล่อยสู่ธรรมชาติ
ครับ
ปล่อยลงคลอง ลงทะเล ครับเนี่ย
ก็เรียกว่าเราช่วยพยุงช่วงที่แทนที่จะถูกตัดวงจรปูเอาออกไปขายทั้งหมดเนี่ย
ใช่ ถูกต้อง
เราเอาไข่ออกมาแล้วมาอนุบาลเอาไว้แล้วปล่อยกลับสู่ธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง
ให้มันเกิดตัวใช่
ช่วงแรกๆของโครงการเนี่ยชาวบ้านเขา
ช่วงแรกไม่เข้าใจฮะเราพยายามทำเป็นตัวอย่าง
ฮะ ครับ
แล้วก็หนึ่งทำเป็นตัวอย่างสอง
ครับ
เราให้ความรู้เราออกฝึกอบรมทุกหมู่บ้านเลยที่นี่ 6หมู่บ้านเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ
ออกฝึกอบรมทั้งหมดเลยให้ความรู้ชาวบ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างลำบากเพราะว่าการสร้างสำนึก
ครับ
สร้างความคิดเนี่ยมันต้องใช้เวลา
แล้วมันไม่เห็นเป็นรูปธรรมอ่ะใช่ไหมฮะ
แล้วก็สร้างตัว ใช่ถูกต้องไม่เห็นด้วย
มันอีกนานเท่าไหร่ที่จะรู้ว่าไอ้ที่เขาเสียเวลาแวะเอาปูมาฝากเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วเขาจะได้กลับคืนมายังไงมันนึกภาพไม่ออกแล้วผมว่าช่วงแรกฮะ
ครับ ครับนึกไม่ออกใช่ ที่นำเสนอไปแล้วเนี่ยทุกคนเห็นด้วยที่ว่าอยากให้เกิดขึ้นแล้วก็พยายามจะทำให้เป็นรูปธรรม
ครับ
ในเมื่อทุกชุมชนทำตรงนี้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าอนาคตปูเฉพาะอ่าวตรงนี้เนี่ย ไม่สูญหายแน่นอนมีแต่จะได้แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
ครับ
ท่านผู้ชมครับแนวคิดดีๆความคิดดีๆที่เริ่มต้นจากตำบลนะฮะเริ่มที่จะขยายมาเป็นภูมิภาคและเริ่มเป็นระดับประเทศและแนวคิดอย่างนี้อาจจะเป็นระดับโลกในอนาคตนะฮะสิ่งหนึ่งที่เราได้กลับคืนมาเป็นรูปธรรมจากชาวบ้านที่นี่ก็คือจำนวนสัตว์น้ำที่เพิ่มขึ้นและอีกสิ่งหนึ่งก็คือที่ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้กันก็คือลูกหลานที่นี่ก็จะไม่อพยพย้ายถิ่นไปหางานที่อื่นเขาจะกลับมายังภูมิลำเนาของเขาแล้วก็พัฒนาบ้านเมืองของเขาครับขอบคุณครับนายกต้อยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
เมื่อวานผมได้เห็นขั้นตอนที่ชาวบ้านนะครับได้เอาแม่ปูเนี่ยมาฝากกับธนาคารปูเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยนอนอยู่ละแวกนี้ฮะเช้านี้ขึ้นมานี่อยากจะออกทะเลเพื่อไปดูว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยหลังจากที่ชาวบ้านเอามาฝากธนาคารปูปุ๊บเนี่ยมีการ ปล่อยไข่ออกมาแล้วก็จากนั้นเอาลูกปูตัวน้อยเนี่ยมาปล่อยในคลองนี่ฮะแล้วก็เป็นวัฏจักรชีวิตของปูจากนั้น4 เดือนเนี่ยดอกเบี้ยที่ชาวบ้านมาฝากเอาไว้เนี่ยเริ่มงอกเงยแล้วก็เรียกว่าให้ดอกผลเต็มที่วันนี้เราจะไปดูดอกเบี้ยที่ กลับคืนมาสู่สังคมที่นี่นะฮะผมจะมีเรือของชาวบ้านเนี่ยฮะเป็นเรือสำราญลำน้อยๆเนี่ยพาผม ออกสู่ทะเลตราดนะครับไปดูเขาดักวางลอบปูกันนะฮะแล้วก็ไม่น่าห่วงกังวลทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามีเจ้าบ้านก็คือรองนุ้ยเนี่ยฮะเป็นรองอบต.บ้านไม้รูดคอยดูแลเราตลอดครับ คำว่าคืบก็ทะเลศอกก็ทะเลเนี่ย ยังใช้ได้แม้กระทั่งปัจจุบันนะครับเพราะว่าแม้ว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีจะทันสมัย เมื่อเช้าเนี่ยผมกับรองนุ้ยออกทะเลกัน ทะเลยังเป็นเรียบเหมือนกับกระจกอยู่นะครับแต่ว่าออกไปสักพักเนี่ยก็จะเห็นแนวของชาวประมงที่วางลอบปูเอาไว้ เป็นแนวยาวขาวไปหมดนะครับและอีกสักพักหนึ่งก็เกิดคลื่นลมใหญ่เข้ามาก็เลยต้องกลับมาเข้าฝั่งพอกลับมาเข้าฝั่งก็เลยถือโอกาสเข้ามาที่ธนาคารปูเมื่อวานเราเอาแม่ปูเนี่ยมาฝากไว้ที่ธนาคารแล้วรองนุ้ยบอกว่าวันนี้เนี่ยแค่วันเดียวตามธรรมชาติของปูเนี่ยปูเขาจะสลัดไข่ หรือว่าเขี่ยไข่นะฮะให้มันออกโดยธรรมชาติแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะทำพิธีเอาลูกปูทั้งหลายเนี่ยปล่อยลงไปยัง ทะเลอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวให้ลองนุ้ยลองดูว่าพอปูมันสลัดไข่ปุ๊บเนี่ยจำนวนไข่ปริมาณเยอะมากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับผมเดี๋ยวเราดู
นะฮะ ครับ
ลูกปูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แก้วตักมาให้ดู
ครับ
อันนี้คือลูกปูที่เกิดมา
เล็กๆเล็กๆที่เห็นเป็นจุดๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เยอะมาก
เยอะมากครับ
ตัวหนึ่งนี่ได้ประมาณ
ตัวหนึ่งเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเขาจะมีไข่ประมาณ1
ครับ
ล้าน 1 ล้านฟองคือโดยเฉลี่ย
1 ล้านฟองฮะ
นะอาจจะเป็นปูตัวเล็กก็อาจจะมีน้อยหน่อยตัวใหญ่ก็อาจจะมีมากกว่า1
ครับ
ล้าน
อืม
นะครับทีนี้พอเขาเขี่ยไข่มาแล้วเนี่ยนะครับเราคิดอัตรารอดแค่ขั้นต่ำๆเลย
ฮะ
นะครับคือ 50%
50% ครึ่งหนึ่ง
ที่จะมาเป็นลูกปูเล็กๆครับผมก็อยู่ประมาณ500,000
ครับ ที่จะออกสู่ท้องทะเลตามวัฏจักรของปูนะฮะส่วนตัวแม่ปูเนี่ยหลังจากที่เราเอาตัวลูกปูเนี่ยไข่เนี่ยลงไปในน้ำแล้วเนี่ยแม่ปูเราทำยังไงฮะ
ครับผม แม่ปูก็คือเรา เก็บเป็นของธนาคารนะฮะก็คือจะรวบรวมแล้วก็นำไปขายนะครับซึ่งเงินตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการตรงนี้นะครับอาจจะมีซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมจ่ายค่าไฟฟ้านะครับ
อืม ฮะ ครับ
ส่วนที่เหลือก็คือเราจะจ่ายคืนสมาชิกที่ว่าเอาปูมาฝากคือเป็นลักษณะของการปันผลไป
เป็นแรงจูงใจใช่ไหมฮะก็คือใครเอาปูมาฝากก็ต้องลงบัญชีเอาไว้
ครับผม ลงบัญชีไว้
เหมือนกับสมุดเงินฝากว่าฝากไปปีนี้กี่ตัวกี่ตัวพอมีปันผลก็กลับคืนมาสู่ชุมชนอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับผม
นะฮะงั้น
แต่ขออนุญาตปล่อยก่อนเพราะว่าเอาไว้นานเดี๋ยวจะตาย
ได้ครับ อ่ะเริ่มแล้วครับ เรากำลังจะคืนปูสู่ท้องทะเลนะฮะเป็นล้านล้านตัวครับ
ครับผม
เอาเลยฮะ
ครับแต่เราก็จะเอาลูกปูปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ครับ ฮะ
คืออันเนี้ยเราไม่ได้เลี้ยงไว้ นะครับพอเขาสลัดไข่เสร็จออกมาเป็นตัวปูแล้วเนี่ยเราก็ให้เขาพักสัก2
ครับ
ชั่วโมง
อืม
เป็นอย่างน้อยนะฮะแล้วเราก็จะปล่อยคืนสู่ทะเลเลยเพราะว่าลูกปูเขาก็จะไปเจริญเติบโตอยู่บริเวณแหล่งที่มีความเหมาะสมอย่างเช่น
ครับ ฮะ ครับ
บริเวณชายฝั่งบริเวณแนวหญ้าทะเลหรือว่าป่าโกงกางครับ
อืม
แล้วปล่อยลงเลยนะครับ
ฮะ อันนี้เราเรียกว่าถังปล่อยใช่ไหมฮะครับ
ทางปล่อยครับผมทางปล่อย
เทลงถังปล่อยแล้วนะฮะแล้วก็จะมีเป็นท่อ PVC ต่อจากถังเนี่ยเพื่อลำเลียง ปูน้อยๆทั้งหลายนับล้านๆตัวเนี่ยไหลลงสู่ท้องทะเลตรงนี้ฮะ ต้องล้างให้หมดด้วยใช่ไหมฮะ
เสียดาย
ไม่งั้นเดี๋ยวลูกปูติดค้างเสียดายฮะลองนึกบอกว่าเสียดายนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราจะทำอย่างนี้ประมาณสัก10แม่ใช่ไหมฮะ
ก็ตอนนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงเดือนที่ว่ามี
ครับ
ปูม้าที่มีไข่นอกกระดองค่อนข้างเยอะนะครับเราก็อาจจะได้ทำได้ถึงวันละประมาณ20ตัว
อืม ครับ
นะครับ
วันละ20ตัว
ก็คือพยายามให้ชาวประมงเนี่ยเขาคัดไข่ที่สมบูรณ์ที่สุด
ครับ
อาจจะลำละตัวเขาก็ดูตัวไหนที่สมบูรณ์ที่สุดที่ไข่อาจจะมีปริมาณเยอะแล้วก็แข็งแรงที่สุดเราเข้ามา
อืม ครับอย่างนี้ก็อุดมสมบูรณ์รับรองไม่ขาดแน่นอนนะฮะอันนี้
อุดมสมบูรณ์ ครับผม แต่มันก็มีปัญหาอยู่นิดนึงครับคุณประกรณ์คือในช่วงที่เป็นฤดูฝนจริงๆเนี่ย
ครับ ฮะ
น้ำทะเลอาจจะจืด
อืม
นะฮะเราปล่อยลูกปูไปเนี่ยลูกปูต้องอยู่ชายฝั่ง
ครับ
แต่เมื่อน้ำทะเลจืดเนี่ย
ฮะ
บางครั้ง เขาอาจจะไม่รอด
อืม
ก็เป็นช่วงที่ว่าเราขาดตอนประมาณช่วงสักเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
ครับ
อาจจะเป็นช่วงที่ว่าเราต้องหยุดทำไปโดยปริยายเพราะที่นี่ฝนช่วงฤดูฝนฝนตกทุกวัน
ฝนตกหนักฮะเรามานี่ขนาดไม่ช่วงหน้าฝนนี่ก็ยังเจอเลยนะฮะ
ครับผม ครับผมครับ
ครับนี่ก็เป็นการ เรียกว่าตอบแทนสู่สังคมนะฮะเอาของจากท้องทะเลที่ถือว่าเป็นแหล่ง อาหารของมนุษย์มาตั้งแต่โบราณเนี่ยเรากินของเข้ามาเยอะเราต้อง ส่งกลับคืนมาอย่างท้องทะเลแล้วเราจะมีกินตลอดแน่นอนนะครับ
ก็เป็นการที่ว่าใช้ทรัพยากรให้ เกิดประโยชน์มากที่สุด
ครับ
เพื่อความยั่งยืนของอาชีพวิถีชีวิตอาชีพประมง
ครับ ครับ
แม้จะต้องจมเพื่อปกป้องเสรี เราขอฝากที่ดี
หลายคนมีฮีโร่ที่เรียกว่าเป็นไอดอลในแนวทาง สำหรับสร้างแรงจูงใจนะครับฮีโร่มีหลายรูปแบบบางท่านอาจจะเป็นพวกสไปเดอร์แมนนะครับเป็นอุลตร้าแมนแต่ผมเจอคนนี้ครับเขาเรียกว่าต้องเรียกเขาว่า Crab Man แห่งบ้านไม้รูดก็คือคนอนุรักษ์พันธุ์ปู ท่านผู้ชมครับลองนึกดูนะครับถ้าเรามี local hero ที่อนุรักษ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่บ้านเรากำลังจะหมดไปเนี่ยผมว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่น่ายกย่อง